Mei Mark TV นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Yo Yo Doll อีกเช่นเคยค่ะ สำหรับใครยังไม่ดูคลิปที่เดียวที่สอนการสร้างตัวละครไปในเกมนะคะ ไปดูได้เลยนะ ไปหาดูได้เลยนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาสร้างพื้นหลังของตัวเกมค่ะ ไปสร้างกันเลย ยูไปกัน รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ใครอยากได้พื้นหลังกันบ้างคะ ส่วนใครอยากรู้วิธีการสร้างตัวละครที่บอกไปแล้วเนอะ ส่วนใครอยากเล่นก็ไปดาวน์โหลดได้เลยที่ App Store หรือ Play Store ก็ได้นะ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ให้ถึง หนึ่งพัน sub เลยทุกคนไปกัน กดตรงรูปภาพเหมือนเป็นอัลบั้มนะ กดตรงเนี้ย ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้นะคะ อ่าเขาก็จะมีรูปบวกเหมือนกับสร้างตัวละครเลย กดบวกเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เราก็จะได้พื้นหลังมาเลยนะคะ เราจะเอาเป็นรูปนี้รูปนี้ก็ได้ ถูกใจอันไหน แต่ว่าพี่อยากได้อันนี้ อ่ากดตรงรูปโซฟาต่อไปเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นคอนดิเชอร์ตกแต่งนะคะ เราจะเอาเป็น โซฟา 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 มีหมอนด้วย เราหาสิ่งที่เราชอบก่อนจะเจอโซฟาเรียบร้อยกดโซฟาเลยจ้ะ เลื่อนเคลื่อนที่มาได้นะ อยู่ตรงไหนก็อยู่ไปเลย อ่ะ อยู่ตรงนี้จ้ะ ต่อไปเราเลือกนะ ไม่ต้องกลัวมันจะสลับสลับไปมา อ่ะคุยเลือกผิดไม่ถูกใจอ่ะกด รูปถังขยะนะ แต่ว่าเราจะเอาอัน อันนี้เราก็เอา โอเค กด เอาหมอน เราตรงอันนี้ด้วย เอาอันนี้ มาก่อน เราจะเอาเตียงค่ะ เราจะเอาเตียง มีนี่ด้วย หน้าต่าง เราเอาหน้าต่างด้วยแล้วกันนะคะ เราจะเอานี้ ดูวิธีการแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอแต่งคอนนิวเจอร์ให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวขอแต่งให้เสร็จก่อน โอเค ทุกคนค่ะ ถ้าสมมุตินะคะ ตัวของมันเอียง อย่างเช่นเจ้ารูปฟันอันนี้มันเอียงนะ เราอยากให้มันตรงเราทำยังไง ปรับองศาได้ค่ะ ปรับองศาได้ นี่เราอยากให้มันตรง ตรงแบบนี้นะ เอาแบบนี้ แล้วก็โอเคเรียบร้อย อย่างนี้นะ นี่ก็ บ้านที่เราสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ใครอยากแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ไปโหลดได้เลยนะ หรือใครโหลดมาแล้วรู้แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย แต่เราต้องดาวน์โหลดเหมือนที่เดิมนะ ที่เดิมตรงสีของสีเหลืองๆเนี่ย โอเค ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วนี่เกมอะไรอ่ะ ว้า นี่คือผมของฉัน ฉันต้องผมยาวๆว้าว ผมผมผมว้าว สวยจังเลยผมฉันต้องยาว ฉันคนผมยาวค่ะ เนี่ย ผมฉันยาวเท่าไหร่วัดกันเลย ว้าว สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าห้า ดูดิ โอเค จะมาลองเล่นดีไหมอ่ะ ไม่เอาดีกว่า ไร้สาระเกม อ่าไม่ได้อยากมาอยู่ใน Play Store ไม่อยากอยู่ Play Store Play Store บ้าบอใครอยากไปโหลดเกมนี้เล่นก็ไปโหลดได้เลยนะจ๊ะ ฉันจะข้ามฉันจะข้ามออกไปไปไกลๆโอ้ยอีกแล้วทุกคน รอก่อน โอเคค่ะทุกคนเสร็จแล้ว สำหรับใครอยากได้ตัวพื้นหลังของตุ๊กตานะ นี่คือห้องของตุ๊กตาที่เราเพิ่งสร้างมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ สวยไหม สวยมากเลยเนาะ ใครชอบกดไลค์ใคร ใครอยากให้เพื่อนดูกดแชร์ ใครอยากติดตามคลิปต่อไปกด subscribe ใครอยากดูคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งด้วยนะ ให้ถึง ให้มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน sub ไปเลย ในปีนี้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เดี๋ยวมาสอนเอาพวกนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะกดบ้านเหมือนเดิม อันนี้ไม่ได้มาสอนสร้างนะ เราจะมาสอนกด ว่าเราจะเอาอันไหน อ่ะกดไปเลยแค่นี้ แค่นี้ง่ายได้ บ๊ายบาย ให้ตัวละครมาลาดีกว่า ไม่ธรรมดา อ่า นี่ตัวพี่เหมยเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ